Vidalido นะ vidalido สวย สวยมาก นอนสบายไม่อึดอัด เดี๋ยวเราเอาของเข้าไปก่อนนะ มาท่าครับเงีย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 บ นี่เต็นท์ vidalido นะคะ Poon Saan L ใหญ่มากเป็น two room ด้วย แบบนี้ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านใน น้องแมวค่ะค่ะ <laughs> จะแบ่งเป็นสองห้องอย่างนี้ นี่จะเป็นห้องนั่งเล่น เราจะเป็นห้องนอน เราจะพาเข้าไปดูนะคะ อย่างนี้ อ่ะทอดถอยหน่อยทอดถอยหน่อยค่ะ ชั้นนี้จะเป็นด้านใน กว้างมาก ดูนะว่ายืนยกมือแทบไม่ถึง สูง 157 นะคะ เห็นไหม จะมีที่ห้อยของสองฝั่งอย่างนี้ สามารถปิด แยกได้นี่ปิดฝั่งนี่เป็นปิดฝั่งหนึ่งเปิดฝั่งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ หรือจะปิดสองฝั่งหรือเปิดสองฝั่งเลยก็ได้ หน้าต่าง สวัสดีเพื่อนบ้าน สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้จะปิดหน้าต่าง มีที่ห้อยสองฝั่งที่ใส่ของสองฝั่งนะคะ แล้วก็ยังมีที่เปิดด้านล่างด้วย นี่ แต่เดี๋ยวเราต้องตอกสมอก่อน ด้านล่างเนี่ยจะลมโชยเข้ามา เปิดกันนะ เพราะวันนี้เริ่มร้อน จะเป็นตัวกันแดดด้วยนะคะ กัน UV ห้องใหญ่ ใหญ่มาก กว้างขวาง คือเอาที่นอน 6 ฟุตใส่ได้สบายๆ แล้วยังวางของได้อีก กว้างเท่ากันทั้งห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนเลย เท่ากัน ห้องนอนเนี่ยจะไม่มีประตูออก หน้าต่างก็จะเปิดได้เท่านี้ก็จะเป็นมุ้ง จะเปิดออกไปอีกไม่ได้ แต่ถ้าเป็นด้านหน้าก็คือจะมีมุ้งที่สามารถรูดซิปออกได้ แล้วก็อันนี้เอาลงได้นะ สามฝั่ง อันนี้ด้านหน้าสุด ด้านข้างสองข้าง เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก วันนี้อย่างเราเอาน้องสัตว์เลี้ยงมาเนี่ย เราต้องรูดซิปไว้ข้างบนนะคะ ไม่งั้นน้องก็จะมุดออก ด้านนอก ใหญ่ ใหญ่กว่ารถอีกอะ <laughs> Poon Saan L นะคะ